กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อพ่อพรคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้น้องคำก็สิได้ออกเมื่อไห่เมื่อนากับน้องไอคิวปาลุง ยุ่งครบแก้มเพิ่น หากฮอดตอนนี้หากได้ครึ่งทางสวัสดีปาลุงเนี่ยลูก บ่าวขี้ไล่เอ้ย ตอนนี้หากได้ครึ่งทางพี่น้องเอ้ยน้องคำว่าเสียว เบิ่งผู้ใหญ่จอยหวานเขาพี่น้องเอากะเนาะคือจัง สิได้อุ้มไอคิวก่อนบัดนี้เนาะเฮาสิได้ พอติ้นรถมันก็บ่อยากดีปานใดพี่น้องเอ้ย <laughs> จังสิไปฮอดไส ไป พอน้องคำมาเก็บหอยอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง เก็บหอยโขงหรือว่าหอยกระต่ายนั่นแหละเนาะ มาเก็บบางนี่แหละ เรื่องนี้ เนี่ยบ่น้องคำมาเก็บหอยกันนะเนาะ เก็บหอยเก็บผักขะแยง เขาเจ้าเอิ้นหล่องน้ำพี่น้องเอ้ย ตุ่มผมให้เพิ่นเพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะลมแห้งพี่น้องเอ้ย ลม ไอสนั่นเนี่ยเด็กๆอากาศเปลี่ยนแปลง นี่ก็คือเที่ยงหน้าเนาะ ส่วนมันเขาเจ้า เมื่อก่อนสิเป็นป่าน้องคำใหญ่ไข่มดแดงกับแม่ใหญ่จืดอยู่ ตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดสวนมันไปแล้ว คือเมื่อเนี่ยบ่อยากคอยมีโคกมีป่ามาได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไผก็เฮ็ดสวนมัน เนาะสวนมันกันสนั่น ไผก็เฮ็ดสวนมันพี่น้องเพราะว่า โคกป่ามันก็แปลนมาเลยเนาะคันหาเฮ็ดหาฮอนก็มีแต่หาเดินไผเดินมันเท่านั้นสมัยคุมื้อนี่พี่น้องเอ้ย มาแล้วไอคิวรอดตาย
หมอมอกแล้วนะก็หมอคาดตัวนี้คาดคือเก่านั่นแหละ
ไอคิวรอดตายพี่น้องเอ้ยมาฮอดหน้าแล้ว บางหยาหลายหลาย
ตึก บ่ได้มันหมอกไปชงไห้นะ มันหมอกไปชงไห้นะติ บ่เวลาเฮาเฮ็ดง่ายแล้วเวลาเฮาลกมันยาก
แม่นแม่น บ่เพิ่งวาดเด้อเนี่ยเด้อมาแรงจังวาด
ลูกลืมเอาข้าวเจ้ามาแส่หวานเนาะ แต่หัวปีมันจะงันบ่งอกมันจะงัน สุกไว
แม่น ตานี่อยากมีหญ้านี่หญ้าลำแดงตานี่ เวลาหาลกน่ะเนาะ
บางคนมันยังน้อยน่ะแบบลกโลด มันใหญ่ยาขึ้นมัน
แม่น แม่น
ลกกะหญ้านี่
น้องตาลไทยนาพี่น้องเอ้ย ปานหันมาทางนี้เพราะว่าป้าแม่ลูกอ่อนอุ้มลูกมานำ
สบายดีพี่น้อง นั่งต่อไปตะเวน
มาคาดหน้าบ่หรือว่าแนวใดเดี๋ยวนี้
มาซ่องมันยันพอใจจอยประทันหน้าท่านใน
เอา
ก็เลยพากันฮุบออกมา
กะอันนี้ที่เขียวอะไรอยู่หลุม
เดี๋ยวแล้ว
ที่ไหนกันพ่นมาอีกนี่กันโลกดำแล้วนี่
เหตุน้ำกันคือเก่าพี่น้องแต่ว่าประเทศตกก่อนพี่น้องไปดำหน้าใต้ก่อนแล้วก็มาดำตัวนี้ต่อนะเฮ็ดน้ำกัน
แม่น พอดีแล้วมันจังไปล่นไปล่นมันจังอัน
แม่
ขากมันจังบ่เคิกเนาะ
พอมีหน้าซองถุงเลย
แม่น
ให้ขาดดำน้ำกันรวมกันคือเก่า
แม่น น้องคำก็ยังบ่ได้หว่านข้าวนะพี่น้องเอ้ยฝนตกดินมันหล่ม
ป้าสมลมแห้งเพียงหัวเข่าตายสิหวานกล้าบ่ได้ดอก
น้องคำอยู่พุ่นก็ดิน
ได้หวานหรือใดนี่
มันหล่มก็ยังบ่ได้ทันได้หว่านดอก
ได้หวานเนี่ยว้าย
พอคิวว่าแป้งรถไถอยู่
คนขี้งึ้งดึงๆเลย
แม่น อันนี้เฮามาดำหน้าซอยแม่ใหญ่จ้อยพ่อใหญ่จ้อยแม่ใหญ่จื้นที่ซื้อพี่น้องเอ้ย มาดำหน้าซอยเพิ่นพอเพิ่นก็คนบ่หลายมีแต่ แม่เนยก็ได้ลูกเลย แต่ละปีแม่เนยโลกะ ปีนี้ไผได้สิโลกะให้ปีนี้
สิมาเห็ดตูบน้อยจะลุง
แม่นแม่น
ล้างกะซีสิมาเห็ดตูบน้อยวางนู่นตะหนาเจ้านี่
พอได้ผักเนาะ
เออ
เวลากินข้าวกินน้ำ
บ่เพิ่นได้ปงอันนั้นแล้วหนึ่งน้อย
พอได้ปรุงอัน
พวกน้อย
ไอคิวกับอันนี้ ไอคิวก็สิปรุงบ่ได้ดอก เรียนค้านอยู่บ่ได้ยัง
เห็ดแล้วเห็ดตูบแล้วนี่
อย่าเห็ดน้องมันมัดน้องมันมัด อย่าไปโซน้องอย่าไปโซน้องมันนั่งคนเดียวมัน
อ่ะนั่งลง
สบายดีพี่น้อง
คิวเนี่ยสบายดีปะลุงเราปะลูก
เอากะตาเอาเบิด3-4ตานี่บ่
บ่เอานี่ว่าจะได้ตัวนี้ก็เลย
ปลูกสี่สอบ
โอ
ว่าน้ำมันสิพ้อบ่ย่านน้ำมันบ่พอ
พ่อก็สิได้พาซื้อแล้วเนาะ
ซื้อมาว่ากันเลยน้ำมันสอบ
จักสิมีหรือบ่
ยังบ่มี
อืม แม่น
อยู่สวรรค์คนหลาย
ได้สี่ให้นี่ก็ยังดี
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องอย่าบอกอย่าบอก
อืม พ่อใหญ่จ่อยขาดละพี่น้องเอ้ยบาดนี้เปลี่ยนกับน้องตาล กับปลาสนีป่า คิดว่าซักไม่ลูกเขาเมื่อเลยเขายังนั่งกันอยู่พุกกคูนพุ <laughs> ลมเย็นค่ะกะเลย ไอคิวกะ ไอคิวก็มาเบิ่งพ่อใหญ่ คิว
ลูกนะลูก นะ ได้บ่ เรื่องที่ใหญ่บอกต้องเสีย ที่น่ะแล่นทาง
พอได้อยู่หั่นน่ะ เหยียบให้มันแตก ซอยกันพี่น้องเอ้ยน้ำมันจักสิรอดหรือบ่น้ำมันจังใช้น้ำมันยันน้ำมันเบิดอยู่เนาะ เผื่อมันละเอียดเผื่อน่ะสิไปซื้อน้ำมันอีกแล้ว น้ำมันก็อึดเผื่อสิได้น้ำมันมาไถนานี่ก็บ่แม่นของข้อย หาซื้อจักเท่าใดปั๊มพี่น้องเอ้ยน้ำมันก็ บ่ค่อยมีน้ำมันบ่ได้นำเข้า เพิ่นเอามาให้ทีละ อันหยังเกาะ บ่อนละ200ลิตรบ่บางคนเขาเจ้าก็บ่รับขายหั้นนะพี่น้อง แล้วก็มาเทให้บ่อนอื่นล่ะบ่อนอื่นก็ผู้ใดรู้จักก็แบบก็เฮกันไปเอาแบบซี้ ก็เลยบ่พอกัน เพราะว่าอยู่ทางใดก็ไผกันตกกล้าเนาะ ไผก็ตกกล้ากันแต่ละบ้านแต่ละบ่อนก็ อยู่ไสก็ตกกล้า ยามนี้คือยามตกกล้าพี่น้อง อีกบ่นานก็แบบบางคนก็ดำนากันเนาะ พากันดำนากันอีกบ่เฮิงพี่น้องเอ้ยแต่ลงไร่ลงนาอีกแล้ว ปรับสู่ฤดูลงไร่ลงนาลงขี้ตมอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งสิไปซอยพ่อใหญ่จ้อยก่อน เจ้าละเมื่อยแล้วบ่จัก แป้งหาวบ่ I love you I love you คิวเอ้ย น่าละเมื่อยแล้ว
มันบ่เดือด
บ่
เห็นว่า
คิวก็แน่มึงพ่อใหญ่จ้อยไถนา ไอคิวกับพ่อไอคิว ใหญ่ไว้เด้อคิวเด้อ มาซอยพ่อใหญ่ไถนานี่พ่อตัวเฮ็ดบ่ได้ตัวต้องมาซอย พ่อไอคิวอะ ตำอะหยังกับพี่น้องพวกหญ้าอักเสบแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่สิหาคนมาซ่าเพิ่น น้องนัดลงลุย หน้ามันนูนนะน่ะต้องข่มลงข่มลง อ่ะข่มลงเฮ้ย แต่ก็ น้องนัดคาดหน้าพี่น้อง
ถ้าเขาคมได้แล้วก็มันพลาด
แม่น ในปกติมันนูนตลอดในนี่นะ
ก็ อะไรจะพลาดครับ เอาพ่อพี่ พ่อ พ่อว่า เออ ต้องเอาพลาดครับ คน
เอ้ยนั่นน่ะแหละ
เนาะ
เพิ่นอีจอยบอกลูกสาว คันมันเบามันกระทางมันเบานะผู้หญิงก็ไทยได้เนาะ อันนี้มันแขะหางมันหนัก มันเป็นเหล็กอันเหล็กทอง
ว่าแล้วพวกบอกว่าเอา
ซอยน้องต้านซอยพ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเอ้ย ไปแหละพี่น้อง คิวก็นั่งถาแม่ปะ ไปทางใหม่ปะมันแดดเลย ง่ายทีง่ายที ตอนนี้กำลังย่างมาแต่หน้าพี่น้องเอ้ย ไอคิวตอนนี้กำลังจะนอนหลับ ป้า
โอ้ยเมื่อยหลายพี่น้อง
เมื่อยแห้ง
พี่สร้าง พี่สร้างไปไปพี่สร้างไป เออพี่สร้างไปไปพี่สร้างไป
<laughs>
พี่สร้างไปไปพี่สร้างไป พี่สร้างไปพี่สร้าง
มาตอนนี้ป้าสนีเอาหน่อไม้ปะลุง โอ้ยแนวมันใหญ่หน่อยเนาะ อ๋อ อ้า ทำไมได้ใหญ่เงี้ยปะนั่นติป้า หน่อมันได้บ่มีบ่ ฮะ ปกติมันสิมีหน่อได้ขางทางนั้น
อยู่ปั๊บปั๊บเมื่อ
ปะ ปะไอคิวเขานอนตากแดดจ้ะ ปะเมื่อลูก พวกพญายจอยยังมาตำลัง ก็เจ้าศิลาขัวพี่น้องเอ้ยกองลูกเดิงเพราะว่าศิลาขัวรอบทางอีก ปะเมื่อเอาก็ได้ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ